สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่นุคุงนะครับมีสินค้าตัวใหม่นะครับจากทาง Tsunami มารีวิวให้ดูอีกแล้วนะครับทุกคนก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับรุ่น mk68 pro นะครับก่อนหน้านี้นะครับพี่นุคุงก็เคยรีวิวมาแล้วนะครับเป็นคีย์บอร์ด MK68 Max นะครับแล้ววันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับตัวกล่องนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเป็นสีขาวนะครับออกแนวมินิมอลนะครับดูน่ารักกุ๊กกิ๊กสวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องกันดีกว่าทุกคน ตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่น mk68 pro นะครับก็มี 68 คีย์ด้วยกันนะครับโมเดล Otemu mk68 pro นะครับตัว body นะครับจะเป็นพลาสติก ABS นะครับถือว่าแข็งแรงมากนะครับอย่างที่บอกนะฮะ Keycap ก็เป็นของ Otemu นะครับซึ่งมีชื่อเสียงในการผลิตสวิตช์คีย์บอร์ดนั่นเองนะครับตัว Keycap นี้จะเป็นสีเทานะครับ Key Number ก็คือมีปุ่มด้วยกัน 68 ปุ่มนะครับกดได้ถึง 50 ล้านครั้งเลยทีเดียว ถือว่ากดกันมันไปเลยนะครับ เป็น USB 2.0 นะฮะ เป็นไฟ RGB สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 18 โหมดด้วยกันนะครับ สายยาวถึง 1.5 เมตรเลยนะครับทุกคน ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถเสียบเข้ากับคอมได้เลยนะครับ Support Windows นะครับ Vista Mac Linux หรือ Android ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคน Keycap จะมีด้วยกัน 3 สีนะฮะ สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเทานะครับ ส่วนตัวที่เราได้มาก็เป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ นี่เขามีติ๊กสัญลักษณ์มานะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ดูว่าด้านในนะครับเป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะก็เป็นคู่มือนะครับ นี่นะครับรายละเอียด มีกล่องเล็กๆให้มาอีกกล่องหนึ่งนะครับ ด้านในน่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ อ๋อด้านในเป็น Keycap สามารถถอด Keycap ได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดตัว 60% นะครับ ก็จะตัวเล็กหน่อยนะครับ พกพาสะดวกนะครับ นี่นะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ พลาสติกเป็น ABS นะครับ ปุ่มกดนะครับ กดดูแล้วก็นิ่มนะครับ นิ่มมีเสียงนิดหน่อยนะครับกำลังดีครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถพกพาได้นะครับ หรือจะใช้ iPad ก็ได้นะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้จะมีสายเสียบตรงนี้นะครับ เป็น Type C นะครับ คู่มือก็จะบอกวิธีใช้ของแต่ละปุ่มนะครับ ว่าใช้งานอย่างไรนะครับ ก็มีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาจีน ภาษาไทยนะครับ ใครที่ซื้อไปก็สามารถอ่านรายละเอียดในนี้ได้นะฮะ นี่นะครับ ตัว Keycap ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เขาจะมีสวิตช์สีแดงนะครับ มาให้ด้วยใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ตัว Keycap สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กกันเลยดีกว่า ดูว่าเชื่อมต่อแล้วเนี่ยสีไฟนะครับจะสวยขนาดไหน ตอนนี้นะฮะทุกคนเราก็เสียบคีย์บอร์ดเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมถือว่าไฟเนี่ยสวยเลยทีเดียวนะครับนี่ ขนาดแสงเยอะนะครับ ไฟก็ยังสว่างขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟมีกี่โหมดนะครับเขาบอกว่ามี 18 โหมดนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ 3 4 5อ๋อ นี่นะครับ คือกดแล้วมันจะมีสีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสี โอ้โห คนคือสีสวยมาก บอกเลยว่าลูกเล่นเยอะมากนะครับ คือเพลินเลยทุกคน ถ้าเราจะเพิ่มหรือลดไฟเราก็สามารถเพิ่มหรือลดไฟได้นะครับนี่ กดลูกศรลงลดนะครับ ความสว่างของไฟ กดลูกศรขึ้นก็เพิ่มความสว่างของไฟนั่นเอง คือพี่นุคุงไม่รู้นะครับว่ากดครบหรือเปล่านะครับ แต่ คือเยอะมากอะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้โหลดโปรแกรม custom นะครับของทาง Tsunami มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา custom คีย์บอร์ด mk68 pro เนี่ยให้ดูกันเลยนะครับว่ามันสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับคร่าวๆเลยก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับ สีข้างในก็จะตรงกับสีที่คีย์บอร์ดของเราเลยนะครับ เราอยากได้สีอะไรยังไงนะครับ เราสามารถ custom ในแบบของเราได้เลยนะครับ ลองเลือก normal ก่อนนี้ normal นะครับก็จะเป็นสีประมาณนี้ นะครับ ความสว่างเราสามารถตั้งได้ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมทุกคน เราอยากได้อันนี้สีแดง อันนี้ก็จะเป็นสีแดงหมดเลย เห็นไหมทุกคน เนี่ย คือคีย์บอร์ดเราก็จะเป็นสีแดงนะครับ อย่างตรงที่ custom เลยนะครับ สีเหลือง อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งเป็นปุ่มกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เลือกเป็นโหมด custom นะครับ เพื่อเราจะมาตั้งค่าปุ่มตามใจตัวเองครับ เราอยากได้ปุ่มตรงนี้สีอะไรนะครับ เราก็เลือกได้เลย เนี่ย เห็นไหม เราสามารถเลือกปุ่มได้เลย อยากได้อันนี้สีอะไรอ่ะ ให้สีส้มนะครับ อันนี้คือเราเลือกตามใจเราเลยนะครับอยากได้ปุ่มสีอะไรบ้าง เห็นไหม คือมันก็จะเป็นตามที่เราตั้งค่าเลยนะครับเนี่ย โคตรสุดอะครับ คือคร่าวๆมันก็จะตามสีที่เราต้องการเลยนะฮะ นี่นะครับก็จะมีการตั้งค่าปุ่มนะครับการจัดการมาโครนะครับการตั้งค่าอื่นอีกมากมายเลยนะฮะ ก็ลองเข้าไปดูกันนะฮะว่าเราอยากตั้งค่าอะไรบ้างนะครับนี่ครับ สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปโหลด driver โปรแกรมกันได้เลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเสียงปุ่มกันดีกว่าว่าตอนที่เราพิมพ์นะครับมันจะเป็นอย่างไร เอาจริงๆมันเสียงมันก็คล้ายๆกับรุ่น 68 Max นะครับ ใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็สามารถไปคลิกซื้อตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับเขามีส่วนลดสูงสุดถึง 45% นะครับแล้วก็ลดเพิ่มอีก333 บาทเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจเนี่ยรีบไปสั่งซื้อกันเลยนะครับแล้วใครนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารหรือสินค้าตัวใหม่ๆของ Tsunami เนี่ยสามารถนะครับไปกดติดตามเพจของ Tsunami นะครับหรือจะเป็นช่องทางทาง YouTube นะครับ Tsunami Channel นะครับก็เดี๋ยวพี่นุคุงนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นุคุงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่อยากจะดูรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องนุคุง Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นุคุงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ